さあ行こう、君と息を合わせて。
ชินบัดดี้ไฟท์
明日からは何を始めるの。迷う前に体動かしてみよう。友達増えてライバルもできたなら未来は忙しい。ふとした出会いは運命の時、抜け出し飛び出す情走り出せ走り出せ、新しいこと始めよう。 Go 駆け抜けよう。夢だけは譲れない、君とならどこまでも行ける。追いかけて手を伸ばし限界に挑め。やりきって突き抜けて君と組めば無敵になれる。果てしなく続く果てない夢の道を行け。
ขอขัดจังหวะด้วยเรื่องราวในตอนที่แล้ว ไฟเตอร์ปริศนาอุรามิชิเร เขาพยายามจะมีความสุขด้วยการทำให้คนอื่นไม่มีความสุข แต่ที่จริงแล้วเป็นคนซื่อๆที่ซุ่มซ่ามนิดหน่อย ส่วนเรื่องฝีมือก็เป็นของจริง สามารถต้อนรันมะจนมุมได้ในทัวร์นาเมนต์ชนะเลิศ แต่ว่าความแข็งแกร่งของ Vanity Goku Destroyer ก็ยังเหนือกว่าอยู่ดี
ผลงานยอดเยี่ยมมาก
อุรามิชิเรเป็นคนเพี้ยนเพี้ยนๆแต่ไม่ได้อ่อนแอแน่นอน
ที่หนึ่งถึงสามในการแข่งจะต้องเป็นพวกเราเท่านั้น ต่อไปเป็นตานายแล้ว นายเคยแพ้มาสโตะมาแล้วครั้งหนึ่ง
เออฮะ
เพราะฉะนั้นห้ามแพ้ให้ฉันเห็นอีกนะ
มันได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดฉันแพ้ขึ้นมา จะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก
ต้องแบบนี้สิ
คิดจะทำอะไรของนายน่ะ
คิดจะชนะ มันก็แค่นั้น
นายก็ได้เห็น กับตาแล้วนี่
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ก็แค่จุดจบโง่ๆของผู้อ่อนแอ ฉันกับรันมะอยู่กันแบบวินวิน ฉันให้สิ่งล้ำค่ากับบอลนั่นไป และได้สิ่งล้ำค่ากลับมา ฉันจะชนะ รันมะ ชนะนายด้วย และฉันจะแข็งแกร่งที่สุด
ตอนการตัดสินครั้งสุดท้าย มาสโตะปะทะไดจิโร่ ต่อไปเป็นมาสโตะสู้กับคุโรยาชิกิไดจิโร่สินะใครจะชนะล่ะเนี่ย
เอ๊ะแล้วไม่ใช่มาสโตะคุงเหรอ
เรื่องเชียร์น่ะเชียร์มาสโตะอยู่แล้วล่ะแค่ว่า
คนที่ชนะ ก็จะเข้ารอบมาเจอกับยูกะ
ฮะจริงด้วย
ฉันน่ะอยากสู้กับมาสโตะอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าสู้กับไดจิโร่ก็คงสนุกน่าดู
เคยแพ้มาแล้วครั้งหนึ่ง คราวนี้ไดจิโร่คงจะเตรียมแก้ทางมาอย่างดีนะครับ
อืมคงอย่างนั้นแหละ
นี่ยูกะ
อ้าวว่าไง
นึกอะไรเจ๋งๆออกแล้วล่ะแคท
พวกเราจะสัมภาษณ์มาซาโตะกับอากิโตะก่อนเปิดศึกกับไดจิโร่แล้วอัพลงรันกะ Channel นะด็อก
สองคนนั้นอยู่ไหนเหรอเบิร์ด
อากิโตะน่ะเหรออยู่โน่น
เอ๊ะฮะถ้าทำอะไรอยู่เนี่ยแคท
อ่า
มาสโตะคงไปเข้าชมรมนะเห็นว่าวันนี้ไปชมรมเทนนิส
แต่ฉันเห็นไปช่วยชมรมเคนโดอยู่นี่นะ
ฉันเห็นอยู่ที่ชมรมปิงปองอะนะ
อืมมาสโตะน่ะเขาชอบไปหลายชมรมเงี้ยแหละ
ถ้าอย่างนั้นก็ไล่สัมภาษณ์ไปทุกที่เลยนะแคทนะ
เย้ ฝากหน่อยนะเดี๋ยวฉันช่วยตัดต่อ
มีไฟกันจังร้อนแรงร้อนแรง
แล้วอากิโตะไม่ไปด้วยเหรอ
ขืนไปก็โดนจับลงสนามมาเด้โอ้
เฮ้ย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 ส่งมาส่งมา
มาแล้วมาแล้ว
มาสโตะมาสโตะขอสัมภาษณ์หน่อยสิแคท
โอ้พวกนายมาได้จังหวะเลยตอนนี้คนไม่พอนะมานี่เลย ครับ
เหนียวแคท
ด็อกย่า
ฮะแฮนด์บอลนี่แคท
นี่มันเท้าต่างหากแล้วด็อก
แฮนด์บอลชัดๆเลย
ก็บอกว่าเท้าไงเล่ายัง
โทษทีนะทุกคนต้องไปต่อแล้ว
แคทสวิง
ที่ต่อไป
โอ้ หนึ่งแต้มสวย
ๆขอบคุณสำหรับชานะแคท
ที่จบไปก็คือการร่วมกิจกรรมชมรมของกาสามสหายถ้างั้นก็อย่าลืมติดตาม
คลิปต่อไป
สนุกจังเลย
พยายามได้ดีมากเลยยิ้มแย้มยิ้มแย้ม
ผมอยากทำกิจกรรมชมรมบ้างจัง
ใช่คลิปแบบนั้นที่ไหนกันล่ะแคท
เท่าที่ดูก็เป็นแบบนั้นนะ
แล้วอยากให้เป็นคลิปแบบไหนล่ะ
ตั้งใจให้เป็นคลิปสัมภาษณ์นะเบิร์ดแต่คลิปนี้ประสบความสำเร็จนะครับดูสิ ซูบารุยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียว
โทษทีช้าไปหน่อย
พวกนายก็มาด้วยเหรอ
จะไปเปิดซองไม่ใช่เหรอ
อาจจะได้พวกพ้องเพิ่มขึ้นก็ได้นี่
มันสนุกตรงที่ลุ้นว่าจะได้การ์ดแบบไหนเนี่ยแหละ
ดีละงั้นไปกันเลย
เหรอ
เหรอ
ยังอยู่กับคนอ่อนแอนั่นอีกเหรอ
ว่ายังไงนะ
ตัวเองเพิ่งแพ้ไปแท้ๆนี่
พวกนาย ใจเย็นๆนะแต่ฉันจะไม่พ่ายแพ้อีกแล้ว
ปากดีเหลือเกินนะเรา
แน่นอนยิ่งกับพวกแก แค่วินาทีเดียวก็ซัดร่วงได้หมด
งั้นถ้าแพ้ต้องเลี้ยงพิซซ่าถาดยักษ์กับพวกเราด้วยนี่
รวมน้ำ refill ด้วยเดิมพันด้วยของกินซะงั้นอากิโตะก็เรียกร้องอะไรบ้างนี่ช่วยหน่อย
เออคือคือคือว่าฉัน
ฉันอยากได้ดอกไม้สวยๆไปประดับที่ร้านจัง ที่กระโดดเชือกของผมเพิ่งขาดพอดี
ฉันจะขออะไรดีล่ะเนี่ย
มีหนังสือดาราศาสตร์อยู่เล่มหนึ่งที่ต้องสั่งจากเมืองนอกเท่านั้น
คือว่าเรื่องพวกนี้เราไม่เกี่ยวมั้งครับ
รู้แล้วถ้าคราวนี้แพ้นายต้องขอโทษพวกเราอะ
เรื่องนั้นขอปฏิเสธ
ยังไงนะ
โอ้
ผมอยากจะ กลับไปเล่นกีฬา แล้วก็บัดดี้ไฟท์กับรุ่นพี่เหมือนสมัยก่อนนะ
มาสโตะ
ก็พวกนายบอกให้ขอไม่ใช่เหรอ คงทำไม่ได้หรอก
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดถ้าเกิดทางนี้เป็นฝ่ายแพ้ล่ะ
ไม่แพ้เด็ดขาดเลย
ฉันไม่มีอะไรจะเรียกร้องจากพวกแก ฉันขอแค่เครื่องพิสูจน์ว่าแกร่งที่สุดก็พอ
มาสโตะไปกันเถอะ
อ่ะ มาสโตะ ลงมา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
โอ้
เจ็บใจ
เมื่อเข้าร่วมทีมของฉันแล้ว ก็ต้องเสริมสร้างพลังงาน เพื่อคว้าชัยชนะมาให้ได้ ฉันได้เตรียมอาหารไว้ให้ ทานตามสบาย
อาหารบ้านรุ่นพี่ไดจิโร่อร่อยชะมัดเลย
ฉันไม่ค่อยถูกโรคกับรุ่นพี่เลย
ถ้าตัวเองเก่งนักก็ลงแข่งคนเดียวซิ
เจอแล้วเจอแล้วรุ่นพี่ รุ่นพี่ว่างใช่ไหม มาด้วยกันหน่อยสิ ทุกทีต้องให้รุ่นพี่เลี้ยงข้าวอยู่เรื่อยเลย วันนี้เลยจะพามากินทาโกยากิของโปรดผม ถ้าฉันอยากกินของแบบนี้บอกพ่อครัวคำเดียวอืม อืม อืม อืม
ศึกตัดสินชินบัดดี้ไฟเตอร์ทัวร์นาเมนต์ชนะเลิศคู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่าง เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เป็นสองคนที่เคยดวลกันมาแล้วในรอบคัดเลือกรอบที่สองผู้ที่มาพร้อมกับทีมเวิร์กสุดร้อนแรงของภาคีมังกรสายสัมพันธ์ นักสู้นิคุโอมาสโตะพบกับผู้ที่ต่อสู้ด้วยบัดดี้มอนสเตอร์ซึ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเพียงใบเดียว นักสู้คุโรยาชิกิไดจิโร่ สถิติที่ผ่านมาผลัดกันแพ้ชนะคนละครั้งที่มาสโตะสู้เขานะครับ ภาคีมังกรก็สู้ๆนะ ถึงเวลาตัดสินขั้นเด็ดขาดกันแล้วค่ะ ชัยชนะจะเป็นของดากอนแชร์หรือเทียบเท่ากองทัพกันแน่
เสียงสว่านคือโซ่แห่งสายสัมพันธ์ ลูมิไนส์ ไวรัลภาคีสายสัมพันธ์ ไม่ต้องการผู้อ่อนแอมีแค่ราชาผู้แข็งแกร่งเหนือคนอื่นก็เพียงพอ ลูมิไนส์ จอมจักรพรรดิขั้นมัน
บัดดี้ไฟ
Raise the flag Ancient World Ancient World ฟ้าดัสนีฟ้าคำรามอากิโตะ จอมพิชิตเซเบริออส
นักสู้มาสโตะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
Draw Charge and draw ไร ตั้งใจกันหน่อยเซ่ เอาอากิโตะขึ้นมือ buddy call ขวาดัสนีฟ้าคำรามอากิโตะไปช่องขวา
พร้อมลุยด้วยพลังเต็มเปี่ยม
คอคาอินะไปช่องกลางยิเซไปช่องซ้ายอากิโตะโจมตี fighter จบ turn ของฉันแล้ว Draw Charge and draw buddy call จอมพิชิต เซเบริออสไปช่องกลาง
นักสู้ไดจิโร่ติดตั้งโอเวอร์เครสที่นำขึ้นมือด้วย skill ของเซเบริออสค่ะ เซเบริออสใช้ double attack ทำลายคาอินะ
ร่ายจอมมังกรไร้อุปสรรค เซเบริออสพัฒนาร่างเป็นจอมทรราชเซเบริออสออก เซเบริออสออกโจมตี fighter อ้า Double attack
นักสู้ไดจิโร่พัฒนาร่างให้บัดดี้มอนสเตอร์อย่างไว พลังชีวิตของอีกฝ่ายไหลเป็นน้ำ
อย่าคิดว่าจะหมดแค่นี้เชียว ว่าไงนะ ร่ายจอมมังกรไร้อุปสรรคจอมทรราชเซเบริออสออกพัฒนาร่างเป็นจอมทำลาย เซเบริออสซิน
แบบนี้อันตรายมากครับ
ลงมือเซเบริออสซิน
นักสู้มาสโตะเหลือพลังชีวิตหน่วยเดียว การต่อสู้จะรู้ผลตรงนี้เลยไหม
Double Attack ไรภาคีมังกรผู้เป็นอมตะ
ป้องกันได้ค่ะ การโจมตีไร้ผลได้พลังชีวิตเพิ่ม แต่ว่า
ร่างนี้มี skill Triple Attack ร่ายวิญญาณมังกรสายสัมพันธ์ยกเลิกการโจมตี ส่งการ์ดไปบนไป drop zone มาเถอะนะ
พลังใจเต็มเปี่ยมไปเลยนี่
ฮาระฮาระช่วยคืนชีพให้การเวทมนต์ค่ะ
ถ้าการ์ดที่ทิ้งเพราะผลของวิญญาณมังกรสายสัมพันธ์มี Dragon Share สามารถนำกลับขึ้นมือได้
เกือบไปแล้วนั่นเนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้น ดีล่ะ เข้า turn พี่มาสโตะแล้ว
ไม่หรอก ยังไม่จบแค่นี้
ไม่เลวเลยนี่มาสโตะ ถ้านายแพ้เพราะการโจมตีแค่นี้ ก็ไม่คู่ควรจะสู้กับฉัน แต่ว่ามันจบแล้วล่ะ อย่าบอกนะร้อยจอมมังกรไร้อุปสรรค
นักสู้ไดจิโร่ใช้จอบมังกรได้อุปสรรคเป็นครั้งที่สาม
ยังจะพัฒนาร่างขึ้นอีกจู
ไม่ได้พัฒนาร่างธรรมดาเซอร์เบริออสซีพัฒนาร่างเป็นจอมจักรพรรดิเซอร์เบริออสโรส monster ทั้งหลายจงคุกเข่าต่อหน้าจักรพรรดิ power สี่หมื่น defense สามหมื่นมีห้า critical เป็นแม็กดราก้อนที่ได้รับพลังขั้นสูงสุดมาครอง อ๋อ
อะไรกันเซเบลิออสเพิ่มพลังมาด้วยค่ะ
พัฒนาร่างด้วยพลังแห่งลอสอย่างนั้นเหรอ
สุดยอด
ร่างนี้เป็น skill Quadruple Attack คงเข้าใจแล้วนะวัสโตะ ถ้าโดนโจมตีแค่ครั้งเดียวจากสี่ครั้ง นายก็จะพ่ายแพ้
บนมือมีการ์ดสามใบเอง
พี่มาสโตะจะแพ้เหรอ
ไม่นะ ยังมีวิธีเอาตัวรอดจาก turn นี้อยู่
ยังไงเหรอครับ
วิญญาณมังกรสายสัมพันธ์ไงล่ะ
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ วิญญาณมังกรสายสัมพันธ์ใช้ยกเลิกการโจมตี จากนั้นให้ทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนจากกอง ถ้าการ์ดใบนั้นมี skill Dragon Share สามารถนำวิญญาณมังกรสายสัมพันธ์กลับขึ้นมือได้ ดังนั้นถ้าเปิดเจอการ์ดที่มี Dragon Share ไปเรื่อยๆ จะสามารถป้องกันการโจมตีกี่ครั้งก็ได้ แต่ว่า ถ้าเจอการ์ดที่ไม่มี Dragon Share ตอนไหน วิญญาณมังกรสายสัมพันธ์จะหายไปจากมือทันที
ถ้าหากเจอการ์ดที่มี Dragon Share ไปเรื่อยๆ มาซาโตะก็จะรอด
นี่เป็นเงื่อนไขที่โหดมาก
ผมเองก็ ไม่คิดว่ารุ่นพี่จะหยุดแค่นั้นเหมือนกัน มาเลยเซอร์เบริออสโรสโจมตี ไรวิญญาณมังกรสายสัมพันธ์ โอ้ย
ฉันจัดการเองนะ
สำเร็จ
อ่อนแอแล้วยังปากดี Double Attack ได้ วิญญาณมังกรสายสัมพันธ์ ไม่อยากให้จบแค่นี้เลย
มาสโตะ
น่าสมเพชจริงๆ เมื่อกี้สะอื้นอย่างนั้นเหรอ อุตส่าห์ที่สู้กับรุ่นพี่ทั้งที ไม่อยากให้มันจบแค่นี้เลย ขอร้องละ
รู้อยู่แล้วล่ะนะ
มาแล้วภาคีมังกรสายสัมพันธ์ปกป้องนักสู้มาสโตะไว้ได้
มาสโตะ สมัยก่อน ฉันเคยมีความสัมพันธ์กับนายแบบ win-win นายเคยเป็นสุดยอดคู่หูของฉัน รุ่นพี่ แต่ฉันกับนายมันต่างกันเกินไป ฉันไม่จำเป็นต้องมีพวกอ่อนแอ
มาสโตะ
ที่จำเป็นมีแค่ราชาผู้แข็งแกร่งเหนือคนอื่นลงมือเทอร์บริออสลอส ไรวิญญาณมังกรสายสัมพันธ์ รุ่นพี่พูดถูกแล้วพวกเราต่างกันเกินไปที่ผมต้องการคือพวกพ้องที่ร่วมแรงร่วมใจสู้ไปด้วยกัน
ป้องกันสำเร็จรอบนี้จะเจอดราก้อนแชร์หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่นักสู้มาสโตะก็จะพ่ายแพ้ค่ะ
มาเลยมังกรสายสัมพันธ์
พวกเราจะปกป้องมาสโตะเอง
ได้ด้วย
ขอรูเปอร์ attack ได้วิญญาณมังกรสายสัมพันธ์
ทนได้ค่ะ นักสู้ไดจิโร่จบ turn ตรงนี้ ต่อไปเป็น turn ของนักสู้มาสโตะค่ะ
Draw Charge and draw
นักสู้มาสโตะใช้เวทมนต์แลกพลังชีวิตที่มีน้อยนิดกับการ์ดบนมือ เขาจะจัดการกับเซเบริออสลอสที่มี defense ถึงสามหมื่นยังไง
เชิญตะเกียกตะกายตามสบายเธอหน้านายจบสิ้นนะมันก็ไม่น่าหรอก ภาคีมังกรสายสัมพันธ์รวมพล คอขวาดัชนีรับริงสไปโร่เอ็มเพอเรอร์อากิโตะไปช่องกลาง
โอ้ ตอนนี้มีพลังมหาศาลเอ่อล้นไปทั้งร่างเลย
คอแขนดีคุกไปช่องซ้าย
เป็นศึกแรกนับตั้งแต่เข้าร่วมภาคีเลย ขันไม้ขันมือแล้วเนี่ย
skill ของ Emperor อากิโตะมี soul เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
คุกโจมตีเซอร์บริออสลอส
ดูฝีมือการหัดนี่ไว้ให้ดี เมื่อโจมตีเสร็จสามารถเอาของเข้าเตา
การดวลมันเพิ่งจะเริ่ม
ไปกันเลยพวกแก
ไฟโร่
ดราก้อนแชร์
ดราก้อนชา ตอนนี้ power ของ Emperor อากิโตะคือสามหมื่น Emperor อากิโตะโจมตีเซอร์เบริออสลอส
โอ้
ไรประกาศสิทธิ์ราชันอัญเชิญสุดแกร่งเซอร์เบริออสไม่ถูกทำลาย จากนั้นเพิ่มพลังชีวิตตามไซส์ของเซอร์เบริออสลอส Double Attack
นี่ก็คือพลังของภาคีมังกรสายสัมพันธ์
โอ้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 
เซเบริออสลอสมังกรสุดแกร่งถูกทำลายซะแล้วค่ะ มี skill Penetrate Emperor อากิโตะมีห้า critical
skill ของฟิโลโซเฟียทำงาน Emperor อากิโตะสามารถโจมตีได้อีกครั้ง ลุยเลยอากิโตะ
จัดไปมาสโตะเอาไปกินซะ
Final Phase ไร Thunder Dragon Tornado เฮ้อ ไม้ตาย Thunder Dragon Tornado
จบเกม วันนี้ฝ่ายที่ใช้ทีมเวิร์กเป็นผู้ชนะ ผู้ชนะนิคุโอมาสโตะ
ไงเล่า
มัสภาคีพร้อม
มาสโตะ
ยุกะ รอบต่อไปมาสู้กับฉันนะ
อ๋อ มาสู้กันให้เต็มที่เลยนะ
งั้นต้องไปฉลองที่คาเฟ่มิโคโนะ
สุดยอดอะ
เล่มนี้แหละที่กำลังอยากได้นะ
ได้ที่กระโดดเชือกแล้ว
ส่งมาจริงๆเหรอเนี่ย
พวกคนรวยนี่น่ากลัวจริงๆฮะ
สุดท้ายก็แค่ใช้เงินแก้ปัญหานี่หว่า
ของแค่นี้ขนหน้าแข้งหมอนั่นไม่ร่วงทั้งเส้นเดียวนี้
แต่พวกคุณเป็นคนขอเองนะครับ
จริงด้วยกินของพนันไปได้ยังไงสู้พิซซ่าของร้านนี้ก็ไม่ได้
อร่อยจัง อร่อยจังเลย
กำลังหิวพอดีเลยอ่ะ
พิซซ่านี่ก็อร่อย โอ้ยสังงั้น
ขอร่วมวงด้วยกันแล้วกันนะ โอ้ รุ่นพี่ อืม อืม
ไดจิโร่ ทำไมถึงไม่กลับมา
ถ้าแพ้ก็จะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก หมอนั่นพูดไว้เอง ลืมแล้วหรือไง
โซ่ที่หมุนเป็นเกลียวคือสายสัมพันธ์ อยากได้ยินมาสโตะร้องว่าไงเล่า เพลงพิลึกเป็นบ้า มาสโตะ คราวหน้าฉันจะชนะ
รันรันบร
รันรันบลู ทุกคน วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษ
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ จอมจักรพรรดิเซเบริออสลอส Max Dragon size หกที่ call ด้วยการส่ง Max Dragon size ห้าไป drop zone Power สี่หมื่น Defense สามหมื่น มี ห้า Critical มี skill Penetrate กับ Quadruple Attack ด้วย skill เทียบเท่ากองทัพทำให้ไม่ถูกทำลายด้วย skill ไม่ถูกส่งขึ้นมือ และไม่ถูก rest ด้วย
ใช้ ห้า critical โจมตี สี่ ครั้ง เท่ากับสามารถทำได้ ยี่สิบ damage ใน turn เดียว ใช้ Overcrest กับจอมังกรไร้อุปสรรคทำให้เซอร์บิเรออสแกร่งขึ้น แล้วบทขยี้อีกฝ่ายเลย
การ์ดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป
อย่าลืมติดตาม คลิปต่อไป
君が何かで悩んでる時、胸騒ぎするんだ。話さなくても全てわかるよ。その沈黙が教えてくれる。もしも今十分だよと言ったら、君は頑張れるはずさきっと。だから一緒にいれない時だって不安はないだろう。あの日見た虹のふもと追いかけよう。
夢中だった頃のまま今でも。
อยากพาเพื่อนอย่างเซจิกลับมาให้ได้ ถ้าสุบารุต้องการแบบนั้น ก็ต้องใช้รันกา Channel ช่วยแล้วล่ะ ตอนต่อไปกลับมาเถอะสหาย การร่ายที่เปรียบด้วยคำอธิษฐาน ไปลุยกันกาก้า บัดดี้ไฟท์